สาข้าวยามดีมังคลาเจตนาใหญ่หลวงหงหางสตัง ลือนังพลันผู้สู่ชูน้อมจูวิงคำมหานิพพาน หอดถึงมากงานบัวอย่างนิพพานที่กัดเย็นรถก้นเสียที่เข็น โยกากาลาหลงลงเมืองกับหลงสามป้าอยู่ในทดในยา ในกลางไก่ไก่ อังเผออังมันเผยตัดยินตัวเจอจิมพีจิมสังจิมสัตจิมก้นได้ออกจากน้ำบนบนออกขาดีดี สีเมเวเสียงเพจติจลาจติมรณะทุกข้ากันเจอสังเลทั้งเสียงหดยิงเต็งเขมา มีปันหน้าเสือสาลีหลงหงหางสร้างล่างจินสายาให้มันนังคำสุดรองพัฒนา หังเผหังมันกูโก้กูคนเอาจินสังขาเจ้าพี่เจ้าน้องตะกาเมืองไทยเมืองมันเมืองไทยเมืองวน เมืองเขเมกูวันกูเมืองตึงกาจังสิ่งสัตวากามีตูมีเจออันมาหักมาห้องมายกยองห้องสูงศาสนาพระต่อเป็นเจ้า เมื่อตันวันเมื่อไหน ลองการศาสนาปริยัติศาสนา ปฏิปฏิศาสนาปฏิเวทาศาสนาในก็มันหึงเกิงเสือ ดีเหลือเธอตอนย้อนดีปานผีปานคนพ้นเสียงอ่อนคนออกข้าดีดีสีแม่เรียเสียงเพจติจลาเปียที่มรณะอ่อนกันซิมสองตลาดีตลาเม็ดไว้ในใจยันไก่โลภะโทสะโมหะ มานะอวิชชาตัณหาหังเผิงมันจิมพีจิมสังจิมสัตจิมคน อ่อนกันเมื่อมุนเสือล้นที่เฮงจิตจอมเวียงหอมนิพพาน ชานลานจินสายามันกำสุดรองพัฒนาสกรรมเลยตาโนสาธุ